สวัสดีค่ะทุกคน เราจะมากินข้าวผัดน้ำพริกกันนะคะ มันก็จะแบบ feel like ข้าวคลุกกะปิค่ะ ก็จะมีกุ้งหวานข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีหมูหวาน แล้วก็มีไข่เจียว ถั่ว แล้วก็มะม่วงหัวหอมแบบร้านนี้อร่อยมาก จานยักษ์นะคะ จะมีข้าวคลุกกระปงกะปิอะไรด้วย เดี๋ยวเรามากินกันจ้ะ อันนี้คือ คืออะไรวะ
อะไรวะ อะไรวะ
เออก๋วยเตี๋ยวหลอดอะไรเนี่ย feel like ก๋วยเตี๋ยวหลอดอะแต่มันเป็น
ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอด
เออก๋วยเตี๋ยวหลอดคือน้ำซอสเขาเด็ดมากนะทุกคนจะมีมันจะมีอะไรอะ
กากหมู
กากหมูดีมากแกเดี๋ยวฉันจะให้พี่สาวฉันสักให้เบิ่งแกดูฉันจะบอกว่าเส้นนิ่มมากแล้วก็คือไส้ผักคือแบบดีงามมากดูดิโอ้ยน่ากินฉันไปกินก่อนมาค่ะมาลงมือกันเลยแกการกินข้าวคลุกน้ำพริกอะเดี๋ยวเอากุ้งออกก่อนมันต้องคลุกเว้ยมันต้องคลุกอย่างเงี้ยมันต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันเอาหอมลงไปอีกหอมแดงเป็นอะไรที่ดีมากหอมแดงศรีสะเกษอืมอืม
นิ่มมาก อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืมคือดีมากผัดไทยยิ่งจานใหญ่อะอืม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 อร่อยเนาะ
อืม
อืมอืมอืม
หมูหยองแบบให้เยอะมาก
อืมอืม อืม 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 ขอตัวไปกินก่อน